ใส่งาดำเราจะกินน้ำเต้าหู้ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะคะวันนี้วันจันทร์ค่ะวันหยุดชดเชยอีกหนึ่งวัน วันนี้น้องๆเพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ อืม กินน้ำเต้าหู้กันอยู่แล้วนะคะเนาะ กินก็ยิ่งดีเลยเนาะค่ะเนาะแต่เช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม ใส่งาด้วยนะคะ ก็ใส่งาดำ อืม มาค่ะ กินเต้าหู้ก่อนนะเพื่อนตอนเช้าค่ะไม่รู้จะอะไรเอาอะไรลงเนาะคลิปเนาะค่ะเนาะแต่ก็สองคนเนาะ วันหยุดอีกหนึ่งวันเนาะค่ะวันนี้ วันนี้ก็วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ กินน้ำเต้าหู้ น้อยจะกินทุกวันนะคะวันละวันละแก้ว แต่ถ้าก็ ปริมาณเยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะเราก็ต่อกินแบบ วันละแก้ววันละแก้วไม่ใช่ น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ น้ำ แต่จะไม่กินปลาท่องโก ไม่กินเต้าโกนะคะปลาท่องโกไม่กิน อืม กินไอ้ กันค่ะเพื่อนๆน้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างเนาะ ไม่ใส่น้ำตาลด้วยแล้วก็ใส่งาดำงาดำ ใส่งาดำ เราจะกินน้ำเต้าหู้ มีเดือยมีรักเนาะ <coughs> มีเม็ดเดือยแล้วก็เม็ดแมงลัก ไม่ใส่น้ำตาลค่ะแม่ค้าเขาเอาเอาฟองให้น้องน้อยด้วยนะคะ มีฟองเต้าหู้ด้วย แต่ถ้าก็ ปริมาณเยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะเราก็ต่อกินแบบ วันละแก้ววันละแก้วไม่ใช่ น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ น้ำอยู่แล้วนะคะเนาะ กินก็ยิ่งดีเลยเนาะค่ะเนาะกันค่ะเพื่อนๆน้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างเนาะ ไม่ใส่น้ำตาลด้วยแล้วก็ใส่งาดำงาดำจะมาพากินน้ำเต้าหู้ ไม่มีปลาท่องโกนะคะ ปลาท่องโกไม่มีค่ะว่าไม่ไม่กิน น้ำเต้าหู้งาบดนะคะมางาบด อืม แต่เช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม ใส่งาด้วยนะคะ แต่ถ้าก็ ปริมาณเยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะเราก็ต่อกินแบบ วันละแก้ววันละแก้วไม่ใช่นะคะ วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะวันนี้ วันนี้ก็วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ กินน้ำเต้าหู้
เพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ
อืม กินน้ำเต้าหู้กัน
เพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ
อืม กินน้ำเต้าหู้กัน ไม่ใส่น้ำตาลค่ะแม่ค้าเขาเอาเอาฟองให้น้องน้อยด้วยนะคะ มีฟองเต้าหู้ด้วย
เพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ
อืม กินน้ำเต้าหู้กันฟองฟองเต้าฟองน้ำเต้าหู้นะคะฟอง แม่ค้าเขาให้มาแก้ว ไม่ใส่น้ำตาล ไม่เคยใส่นะคะน้ำตาลก็ น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะวันนี้นะคะเนาะสวัสดีค่ะ แต่ถ้าก็ ปริมาณเยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะเราก็ต่อกินแบบ วันละแก้ววันละแก้วไม่ใช่นะ แต่จะไม่กินปลาท่องโก ไม่กินเต้าโกนะคะปลาท่องโกไม่กิน อืม กินไอ
เพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ
อืม กินน้ำเต้าหู้กันแล้ว
เพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ
อืม กินน้ำเต้าหู้กัน น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ น้ำจะมาพากินน้ำเต้าหู้ ไม่มีปลาท่องโกนะคะ ปลาท่องโกไม่มีค่ะว่าไม่ไม่กิน น้ำเต้าหู้แต่เช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม ใส่งาด้วยนะคะ วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะวันนี้ วันนี้ก็วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ กินน้ำเต้าหู้งาบดนะคะมางาบด อืม ฟองฟองเต้าฟองน้ำเต้าหู้นะคะฟอง แม่ค้าเขาให้มา ไม่ใส่น้ำตาลค่ะแม่ค้าเขาเอาเอาฟองให้น้องน้อยด้วยนะคะ มีฟองเต้าหู้ด้วย อืม รัก คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะคะมาทักทายเพื่อน แต่จะไม่กินปลาท่องโก ไม่กินเต้าโกนะคะปลาท่องโกไม่กิน อืม กินไอ้ เต้าหู้ตอนเช้าเช้า จะได้สดชื่น เต้าหู้งาก็มีประโยชน์เต้าหู้ตอนเช้าเช้า จะได้สดชื่น เต้าหู้งาก็มีประโยชน์สวัสดีตอนเช้าเช้าวันจันทร์นะคะวันนี้วันจันทร์วันหยุดหนึ่งวันค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ
อืม กินน้ำเต้าหู้กันเต้าหู้ตอนเช้าเช้า จะได้สดชื่น เต้าหู้งาก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะคะเนาะ กินก็ยิ่งดีเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าก็ ปริมาณเยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะเราก็ต่อกินแบบ วันละแก้ววันละแก้วไม่ใช่ น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างนะคะ น้ำผสมงาดำ มาค่ะ กินเต้าหู้ก่อนนะ แต่จะไม่กินปลาท่องโก ไม่กินเต้าโกนะคะปลาท่องโกไม่กิน อืม กินไอ้ ผสมงาดำ มาค่ะ กินเต้าหู้ก่อนนะคะ วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะวันนี้ วันนี้ก็วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ กินน้ำเต้าหู้งาบดนะคะมางาบด อืม เต้าหู้ตอนเช้าเช้า จะได้สดชื่น เต้าหู้งาก็มีประโยชน์ แต่ถ้าก็ ปริมาณเยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะเราก็ต่อกินแบบ วันละแก้ววันละแก้วไม่ใช่เต้าหู้ตอนเช้าเช้า จะได้สดชื่น เต้าหู้งาก็มีประโยชน์เต้าหู้ตอนเช้าเช้า จะได้สดชื่น เต้าหู้งาก็มีประโยชน์
เพื่อนสวัสดีวันจันทร์วันหยุดอีกหนึ่งวันค่ะ อืม
น้ำเต้าหู้กันเดือย กับอะไรเอเม็ดเม็ดแมงลักนะคะ เม็ดแมงลักนะคะนะ น้ำเต้าหู้วันละแก้วแล้วก็มีฟู น้อยจะกินทุกวันนะคะวันละวันละแก้วไม่ใส่น้ำตาล ไม่เคยใส่นะคะน้ำตาลก็ น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ